วันนี้ผมมีมื้อเย็นเป็นปลาทับทิมทอด และนี่ก็คือเสียงแห่งความกรอบ ที่ต้องเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสยำมะม่วง และมะม่วงที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นมะม่วงแม่ลูกดกที่มีรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยว และนอกจากมะม่วงแล้วผมก็จะใส่หอมซอย น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกขี้หนูซอย เพิ่มมะนาวไปอีกสักหนึ่งลูก เพื่อจะได้ความเปรี้ยวหอมที่ไม่เหมือนความเปรี้ยวจากมะม่วง ปลาทับทิมทอดกรอบเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซอสยำมะม่วง แล้ววันนี้แม่ก็ยัง request มาอีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือไข่เจียวน้ำ พอเจียวไข่ได้ที่ก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ เติมน้ำปรุงรสด้วยผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว พอน้ำเดือดก็ใส่ต้นหอมตักเสิร์ฟได้เลย